สวัสดีครับ ผมนายธงรังฤทธิ์ศรีวิเศษ พนักงานเลี้ยงสัตว์ประจำจุดเพนกวินนะครับ งานในช่วงเช้า เปิดระบบควบคุมไฟฟ้าภายในอาคาร ตรวจนับสัตว์ จดบันทึกอุณหภูมิและความชื้น นำปลาแช่น้ำสำหรับการคัดแยกเพื่อจ่ายอาหารในช่วงเช้าและช่วงบ่าย เปิดประตูทางเข้าออก กวาดใบไม้ และล้างทำความสะอาดภายในส่วนแสดง เช็ดกระจกภายในอาคาร ทำการดูดตะกอนหนักภายในบ่อ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที คัดแยกปลา นำวิตามินนกและวิตามินอีใส่ใส่ในตัวปลาก่อนจ่าย สิบเอ็ดนาฬิกาจ่ายอาหารรอบเช้าพร้อมบรรยายความรู้ จากนั้นล้างทำความสะอาดภายในส่วนแสดง สิบสามนาฬิกาทำการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ ตามที่ทางงานส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์กำหนด สำหรับในวันนี้เป็นกิจกรรมแสงเลเซอร์ เพื่อกระตุ้นประสาทสัมผัสทางด้านสายตาและการเคลื่อนไหวร่างกายของสัตว์ภายในส่วนแสดง สิบห้านาฬิกา จ่ายอาหารรอบบ่าย พร้อมบรรยายให้ความรู้ ล้างทำความสะอาดภายในส่วนแสดง จดบันทึกอุณหภูมิและความชื้นในช่วงบ่าย สิบหกนาฬิกาจดบันทึกการปฏิบัติงานประจำวัน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีตรวจดูความเรียบร้อยภายในอาคาร ปิดประตูทางเข้าออก ตรวจนับสัตว์ ปิดระบบควบคุมไฟฟ้าภายในอาคาร เดินทางกลับบ้าน